คอมเมนต์ลั่นไอจี แอร์ ภัณฑิลาโพสต์หวย5ใบ ถูกรางวัลที่1จำนวน30ล้าน ต้องบอกว่าดวงเฮงอะไรขนาดนั้นครับสาวแอร์ ภัณฑิลานะครับโพสต์สลากกินแบ่งรัฐบาล5ใบ ถูกรางวัลที่1จำนวน30ล้าน และผลตรวจสลากชัดๆครับอีกต่างหากพร้อมแคปชั่นต้องอ่านให้จบด้วยครับว่า ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่5ใบ ก็แค่รางวัลที่1ก็แค่30ล้านก็แค่ขึ้นเงินแล้วก็แค่ต้องรีบไปทำบุญเชิดเชิดก็แค่ไม่ใช่ของแอร์555แฮชแท็กยืมเพื่อนมาถ่ายแฮชแท็กก็แค่มีความหวังแฮชแท็กครั้งหนึ่งในชีวิตเอาฤกษ์เอาชัยแฮชแท็กงวดหน้าต้องเป็นของเราแฮชแท็กอ้อแอร์เองโดยมีคนไม่ทันได้อ่านแคปชั่นให้จบครับรีบเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับสาวแอร์อาทินางเอกสาวอย่างคิมเบอร์รี่นะครับก็เข้ามาถามว่าจริงปะเนี่ยสุดซึ่งแอร์ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ครับว่าไม่ใช่พี่555ยืมเพื่อนมาถือขอเป็นบุญตาสักครั้งบางก็จะขอเลขเด็ดงวดหน้าจากเพื่อนสาวแอร์เลยพร้อมบอกว่าโอ๊ยอยากได้เบอร์จากเพื่อนงวดหน้าตามเพื่อนได้เลขมาจากไหนคะเป็นต้น เอาเป็นว่าเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ